สวัสดีเพื่อนๆทุกทุกคนที่เข้ามาชมช่อง The Yuth Story นะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมก็ได้ถ่ายภาพบรรยากาศของ แม่ค้าแจกผลไม้ฟรีเนื่องจาก มี คนมาเหมาแจก ซึ่งหลังจากที่ผม ได้กลับจากที่ทำงานในวันนี้ ก็โดนโบกให้จอดเพื่อเอาผลไม้ไปกินฟรีนะครับ
พี่เอาผลไม้ไปกินฟรีแจกฟรี
นี่แหละครับ
โจร แจกฟรีนะครับ มีคนเหมาแล้ว มีทั้งมังคุดแล้วก็ลองกองมะม่วงเพียบเลยนะครับโอ้โหนี่ครับ ลำไยก็มี ลำไย ลองกองมังคุดมะม่วง มีคนเหมาแจกฟรีแล้วนะครับนี่นะครับ แจกฟรีครับแจกฟรี
แจกฟรี แจกฟรีจ้า ฮะ ไลฟ์สดไลฟ์สดแจกฟรี
ครับ
แจกฟรีค่ะ
โอ้โห นี่นะครับโอ้โห สุดยอดครับชื่ออะไรนะคนที่แจกฟรี
เขา ไอ้บ้านสายโจร
ฮะ
ชื่อ
สายโจร
อ้าวคนที่บริจาคนี่เหรอชื่ออะไร เขาบอกว่าบ้านสายโจร บ้านสายโจร
อ๋อจาก
กุ้งเผาสายโจรเนี่ย
กุ้งเผาสายโจรโอ้โหครับโอ้โหใจดีมากเลยเนาะถูกหวยเปล่าวันนี้วันที่สิบหกด้วย
อ่า อ่า
สงสัยถูกหวยเนาะ
ใคร
วันนี้มันมันหวยออกนี่ใช่ไหม
กุ้งเผาสายโจร กุ้งเผาสายโจร
โอ้โห กุ้งเผาสายโจร นี่นะครับแจกฟรี
แจกฟรีค่ะแจกฟรี
กุ้งเผาสายโจรนะครับโอ้โหแจกฟรี แจกฟรีครับแจก
แจกฟรีจ้าแจกฟรี เอาไปกินบ้างดิพี่
ครับ
เอาอะไรไปฝากเพื่อนก็ได้ พูดถึงอ่ะ
โอ้โหนี่หมดเลยใช่ไหมครับกี่เข่งครับเนี่ย
ก็หลายเข่งอยู่พูดถึงอ่ะ
เหรออ๋อ ต้องขอขอบคุณ บ้านสายโจรกุ้งเผาใช่ไหมครับโอ้โห
เออกุ้งเผาสายโจร
เป็นอย่างมากเลยนะครับ ให้ชาวบ้านแถวนี้ได้กินฟรีนะครับผลไม้มีมากมายทั้งมังคุดลองกอง มะม่วงลำไยมีทุกอย่างเลยนะครับโอ้โห ทั้ง ทั้งหมดนี้เท่าไหร่อ่ะ พอจะพอจะบอกได้ไหมว่าเป็นเงินเท่าไหร่
ฮะเป็นเงินสามสิบล้านเฮ้ย
ถึงถึง ห้าพันไหม
เลยห้าพัน
โอ้โห
พี่
เลยห้าพันเลยนะครับ
เฮ้ยอันนี้เอาไว้ให้เรานะไปบอก
นี่นะครับ ลองกอง มังคุดมะม่วงลำไยนะครับโอ้โหมีหมดเลยครับ
จอดรถเดินมาเลย
ผมเอาสามถุงนะไปฝากเพื่อนด้วย
จ้าจ้าเอาไปเลย
ครับ ขอบคุณมากนะครับ ครับสามถุงนี่แหละ สายโจรนะครับ บ้านสายโจรกุ้งเผานะครับ
นี่นะครับวันนี้ก็ได้ผลไม้มากินฟรีสามถุงยังไงก็ต้องขอขอบคุณบ้านสายโจรกุ้งเผาเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ ครับสำหรับในคลิปนี้ก็คงฝากกันไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ